สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกันใน Factory9001 วันนี้กันจะพาไปดูสินค้าอุตสาหกรรมเข้าใหม่จากแบรนด์ TANKO แบรนด์ชั้นนำจากประเทศไต้หวัน แบรนด์ที่ชำนาญด้านตู้เครื่องมือช่าง โต๊ะช่างเฟอร์นิเจอร์เหล็กเกรดอุตสาหกรรมคุณภาพสูงที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมและออฟฟิศ สินค้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่ารถเข็นกล่องใส่อะไหล่แบบติดล้อ แบรนด์ TANKO รุ่น EKC-321M ขนาดตัวนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 786 มิลลิเมตรลึก 570 มิลลิเมตรและสูงอยู่ที่ 1,640 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลกรัม และตัวนี้นะครับมีกล่องใส่อะไหล่แถมให้อีกด้วยนะครับ มีทั้งหมด 3 ไซส์ ไซส์ S จำนวน 48 ใบ ไซส์ M จำนวน 32 ใบ และไซส์ L จำนวน 16 ใบครับ ดีไซน์ติดตั้งกล่องใส่อะไหล่ทั้งสองด้านเพื่อความสวยงามและความจุมากขึ้นนะครับ กล่องจะถูกเอียง 50 องศา เมื่อเปิดใช้งานจะสะดวกต่อการใช้งานมากครับ ลูกล้อ PU ขนาด 4 นิ้ว รับน้ำหนักได้มากถึง 400 กิโลกรัม ระบบเบรกเพื่อความคล่องตัว พร้อมที่จับทั้งสองด้าน ตัววัสดุตัวนี้ครับมีความแข็งแรงคงทน สามารถทนน้ำมันและแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะสำหรับงานช่างทั่วไป ห้อง store ห้องเก็บอะไหล่ อู่ซ่อมรถยนต์ โรงพยาบาล หากท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทัก inbox ได้ที่ Line @factory9001 ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าอื่นๆ ได้ที่ Facebook Factory 9001 ศูนย์รวมสินค้าอุตสาหกรรมครบวงจร จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆของเรา ครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสินค้าตัวไหน ฝากติดตามที่ช่อง Factory 9001 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ